สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เราก็ มาเตรียมงาน ซึ่งวันที่เจ็ดก็จะมีการ พิธีบวงสรวงท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดโพกลางบ้านเกิ้งวัดหลวงปู่กุกุ ซึ่งมีองค์แม่ตะเคียนเยอะที่สุดแล้วก็มากที่สุด อยู่ที่นี่ก็มีมี มีหลายๆท่านที่มาเตรียมนะครับโดยเฉพาะนะครับสิ่งสำคัญวันนี้ผู้ที่ แม่บายศรีท่านเปิดสติปัญญาให้ทำองค์พญาครุฑ ในงานวันที่เจ็ดเนี่ยก็ อยากให้ท่านได้ได้เห็น นะครับแล้วก็โฉมหน้าผู้ที่มีความสามารถแม่บายศรีท่านสั่งให้จินตนาการออกมาแบบนี้ก็ สมรูปสมนามขององค์พระยาครุฑ นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเห็นแต่แต่พญาครุฑองค์นี้มันจะแปลกกว่าทุกๆองค์ที่ท่านได้เคยเห็น เรียกได้ว่าในในประเทศไทยบายศรีพญาครุฑเนี่ยแทบจะไม่มีแทบจะไม่เห็นหรืออาจจะมีก็ได้แต่เราไม่เคยเห็น แต่เรามาวันนี้เราก็เห็นตัวจริง ผู้ที่ทำ นะครับผู้ที่ทำ บายศรีพญาครุฑแล้วก็บายศรีเปิด สี่โลกธาตุ นะเป็นบายศรีเปิดทรัพย์ คำว่าบายศรีเปิดทรัพย์ ก็ เราจะไปทั้งสี่ทิศทิศไหนก็แล้วแต่ถ้าถ้าใครได้มาร่วมงาน งานนี้ก็จะเปิดทรัพย์ให้กับทุกท่านผู้ที่เดินทางไปแสวงโชคคำว่าแสวงโชคไม่ได้ไปซื้อหวยนะคำว่าแสวงโชคก็ไปทำมาค้าขาย ท่านมาร่วมงานนี้เราก็ไปทิศทางใดจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดติดขัด เพราะว่าท่านได้มาเปิดทิศทั้งสี่ทิศกับบายศรี ที่แม่บายศรีทำ บายศรีก็อาจจะแตกต่าง บายศรีก็อาจจะแตกต่างกันเพราะว่าบายศรีบางบางอันนี้ทำสวย แต่มันก็มีความหมายเหมือนกัน แต่บายศรีที่ท่านทำที่ท่านได้เห็นวันนี้ มันเป็นบายศรีที่เปิด คำว่าเปิดเนี่ยอ้ารับอย่างเดียว บายศรีทุกท่านที่เคยเห็นตามงานต่างๆก็ดีเหมือนกันแต่เหมือนกับ ปิดเหมือนกับทรัพย์เยอะแล้วก็ปิดทรัพย์แต่มนุษย์ ใช้จ่ายอยู่ทุกวันคำว่าทรัพย์มันต้องใช้จ่ายหมดไม่เป็น มนุษย์ต้องใช้สมบัติ มันต้องเปิดทรัพย์รับตลอดมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกเป็นเรื่องธรรมดา โลกมนุษย์ก็เหมือนกัน เพิ่นเลยว่าคำว่าพ่อบ่บ่พ่อเนี่ยมันบ่มี มันพอบ่เป็น โลกมนุษย์ของเฮา ถ้าผู้ใดรู้จักพอมันก็มีความสุข สุขเพื่ออะไรสุขเพราะอะไรสุขก็เพราะว่าเรา เรารู้จักคำว่าพอ ขันมันหลายกับเฟอะฟะ คือยังเอาไปตักน้ำนี่ล่ะ สมัยตะกี้ตะกอนนี่ไปตักน้ำสางขันใส่กับกูหลายมันก็เฟียดเห็นบ่ มันเฟียดออกหาใบแต่หาใบหยังอ่อนๆมาปกไว้เพื่อที่จะบ่ให้มันเฟียดปกมันได้มันก็เฟียดออกสมัยตะกอน อันนี้บารมีก็เหมือนกันทรัพย์สมบัติก็เหมือนกัน ขันมีทรัพย์สมบัติหลายล้นถงมาเนี่ยหาทางออกได้คนมาเนี่ยอยากไปหาแนวนั้นอยากไปหาแนวนี้อยากไปจ่ายแนวนั้นแนวนี้คือหาทางเสียเงินออก เอออาสะสัมปปินะครับมนุษย์อันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าฉะนั้นเราไม่ต้องปิดปากเราเปิดรับทรัพย์อย่างเดียว นี่คือความหมายของบายศรี แต่ว่าผู้ใดมามืออื่นอ่ามามือวันที่เจ็ดนี่ก็สิได้ สิได้ เปิดทรัพย์ให้ตัวเอง
ที่หกยังแม่
วันที่หกตอนเย็นนี้ก็จะเป็นพิธีสวด โดยโดย ปู่ศรีนินจากอำเภอบ้านดุง ปู่ศรีนินจากอำเภอบ้านดุงจะเป็นผู้ที่จะมาเปิดทรัพย์องค์พญาครุฑ ซึ่งท่านก็เป็นองค์พญาครุฑอยู่แล้ว ปู่ศรีนิน ที่อำเภอบ้านดุง ตอนเย็นวันที่หก ตอนเช้าวันที่เจ็ดเวลาเก้าโมงเช้าใครต้องการอยากจะมาร่วม บวงสรวงองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็อันนี้ก็เป็นยักษ์ทั้งสี่ทิศเหมือนกันที่จะประกอบพิธีบวงสรวง นี่นะครับ ให้ท่านได้เห็นองค์พญาครุฑ อันนี้ก็คือองค์พญาครุฑที่ทำด้วย ผ้าแล้วก็โฟม แล้วก็ดาอ่าเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง อ่าอันนี้เมื่อทำเสร็จแล้วเศียรก็จะเป็นเศียร เศียรที่โขนละครเล่นกันนะครับไม่ใช่ทำขึ้นด้วยมือ อันนี้ทำขึ้นด้วยเกรด เอ ทนทาน นะครับเป็นสิ่งของที่มีค่าทั้งนั้น ซึ่งตอนนี้ก็ มีเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ทำ มีแม่บายศรี แม่บายศรีผู้ใส่เสียขาวๆสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่ อยู่แม่บายศรีอยู่อยู่อยู่อำเภอใดจังหวัดใดก็บอกพี่น้อง
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อาชีพนี้เขาเฮ็ดมาดนบันไดแล้ว
ก็โดนเติบอยู่ค่ะ
ดนเติบเขาเฮ็ดพญาครุฑนี่ใส่เวลาดนบันได
อืมองค์นี้เกือบสองเดือน
เกือบสองเดือน
โดยค่ะ
กว่าจะมาตัดโฟมกว่าจะมานั่นเนาะ
เป็นเป็นองค์แรกเลยองค์คู่องค์แรก
อันนี้องค์คู่องค์แรกเลยติ
โดยค่ะหน่อย
เป็นบุญตานะครับเป็นองค์แรกแล้วก็ หลายๆท่าน เห็นแล้วอยากได้ ถามว่า ราคาเท่าไหร่
ประเมินไม่ได้
ประเมินไม่ได้ อันนี้เอามาทำพิธีที่วัด วัดนี้จะเป็นวัดเปิดวัดแรก เรียกได้ว่าวัดแรกในภาคอีสานก็ได้ เพราะว่าแม่บายศรีก็เพิ่งทำองค์แรกในภาคอีสาน จริงๆแล้วจะไปที่ภาคกลาง ปรากฏว่าทางภาคกลางบอกว่าไม่ได้ไม่ได้รูปลักษณ์ของท่าน เลยเปลี่ยน พอดีท่านพระครูท่านเห็น ท่านบอกว่าเอามาที่นี่เลย ก็แสดงว่าภูมิที่นี่เปิดรับ แม่นบ่แม่บายศรี
แมนแมนผู้ค่ะ
โอ้เปิดรับ ก็แสดงว่า
คือเพิ่น
บาร
เพิ่นก็สร้างว่าให้เอามาวัดบ้านนี้เลย
บาร ที่
โดย
บารบารมีก็สิเกิดตัวบัดที่นี่เนาะเปิดก็สิเปิดทั้งเจ้าของได้เออเปิดให้คนทั่วไปได้
สาธุสาธุ
เออเปิดได้
เปิดให้เจ้าของนั่นเปิดให้ลูกหลานเมื่อทุกคน
เปิดเจ้าของนำเปิดให้คนที่เขามาประกอบพิธีนำเฮานำเนาะ
ค่ะทุกทุกคนเด้อ
เนี่ยนะครับทุกๆคนเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยเป็นคณะนะครับเนี่ยเป็นคณะเป็นคณะถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่สำเร็จ ไม่ช่วยกันก็ไม่สำเร็จ อันนั้นก็ธิดาน้อยมาแกมเพิ่นจากอำเภอบ้านดุงเท่านั้น จากอำเภอบ้านดุงปูว่างหน้าขิ้นบุญละอ่าเป็นคณะเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อเชื่อมต่อสาย
พญานาคีเป็นเป็นผู้เป็นสะพานบุญ
เชื่อมต่อ อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้เชื่อมต่อเป็นสะพานบุญ
เชื่อม ผู้เชื่อม
เป็นเชื่อมการเชื่อมต่อว่าความเหมาะสม แต่ว่าเชื่อมต่อยังไงถ้าถ้าเชื่อมไม่ติดก็คือไม่ติด อันนี้เชื่อมติดเพราะว่าท่านเป็นอ่าเป็นวัดที่กำลังเปิด วัดที่ท่านอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมบุญ
อยากให้ย่างไปอยากให้ย่างไป
ได้เป็นบารมีจริงๆ นี่นะครับ อันนี้เชื่อมแล้วติดปุ๊บเลย เพราะท่านชอบสิ่งเหล่านี้อยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับ ที่วัดกุกุ วัดหลวงพ่อกุกุ เขาเรียกว่าขันบ้านไผ่นะเขาวัดวัดโคกกลางวัดหลวงพ่อกุกุนี่ก็จะรู้จัก มูลค่าประเมินไม่ได้คำว่ามูลค่าประเมินไม่ได้ ถ้าใครต้องการอยากจะสร้างองค์พญานาคนะครับสี่ตระกูลเก้าสายยาน อยู่ในองค์เดียวกันก็จะมีสี่สีทำบายสีใช่ไหมเออเขาเรียกว่าทำบายสีเอ่อเป็นเสียนเดียวแต่มีสี่สีเอ่อสี่ตระกูลเก้าสายยาน อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็บายสีบายสีเปิดอะไรนะ
โลกธาตุ
บายสี
บายสีเปิดสามโลกธาตุ
บายสีเปิดสามโลกธาตุ มันก็จะแตกต่างนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น ฮินดู คำว่าฮินดูเนี่ยก็จากกุละนะครับ แต่ก่อนในศาสนาเฮาก็เกิดมาจากฮินดูศาสนาฮินดูเรามาศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ เป็นฮินดูก่อนนะครับฮินดูมันก็จะใส่แบบนี้อันนี้ของของจริงของแท้ถูกต้องตามตำรา
ข้างล่าง
โหราพราหมณ์ท่านบอกว่า นะครับ อย่างเสานี่ก็
มหาเทพ
เสาตัวนี้ก็จะเป็นเสาเสาอโศกใช่ไหมเนี่ยเนาะ
เยี่ยมจ้ะ
นี่เสาอโศกนะครับจะเป็นแบบคล้ายๆเสาอโศก
ยกยอดลงมา
เออ บางคนก็อาจจะนิมิตว่าเฮ็ดแบบนี้ได้บ่เพราะว่าท่านไปเข้าฝันก็ได้คือกันขอให้นิมิตมา เอ่อเพราะว่าทางนี้ก็ ถ้าท่านต้องการอยากได้แบบพญานาคเกี้ยวเสาอโศก ก็ได้เหมือนกัน เออก็ได้เหมือนกัน เนี่ยนะครับส่วนเรื่องราคานั้นแม่บายศรีก็เปิดไม่ได้ เอ่อถ้าถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวจะเล่าโอ้ ปวดเขียวทันทีเลย <laughs> นะนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นงานฝีมือด้วยถ้าเราเสร็จแล้วเราเราไม่เอาทิ้งนะ
อยู่ได้
อันนี้มันอยู่ได้ตลอดชีพจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่
ตลอดเลย เขาเรียกใบสีทิพย์
เออ
อันนี้เพิ่นว่าใบสีทิพย์
บายสีทิพย์ใช่ไหม
ใบสีทิพย์
เออเนี่ยที่ที่ท่านทำอยู่เนี่ยเป็นบายสีตองแล้วก็ใบตอง นี่นะครับอันนี้อันนี้ใบตองแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นใส่ริบบิ้นเป็นสีแดงเนาะเนี่ยเนาะ อันนี้เป็นริบบิ้นเป็นสีแดง
ค่ะ
เอ่อกี่ชั้นน่ะนะไอ้กี่นิ้ว
สิบหก
จักนิ้ว
สิบหกค่ะ
สิบหกนิ้ว
อันนี้เป็นสีเทพเพิ่น
อันนี้ใบสีเทปสิบหกนิ้วนี่เห็นไหม นะครับมันก็จะต่างกันกับผู้ที่ ผู้ที่ทำใบสีเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นะครับผู้ที่ทำใบสีเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ก็ ให้ให้ให้เราให้เราผู้ที่กำลังชมต้องการอยากจะได้อยากจะติดต่อ อยากจะได้อยากจะติดต่อแม่บายศรีมีงานใหญ่ๆเนี่ย สมควรที่จะขึ้นบารมีบายศรีให้อลังการให้ท่าน เปิดทรัพย์ให้กับตัวเอง เปิดทรัพย์ให้กับแม่บายศรีด้วย เดี๋ยวนี้งานแน่น แน่นบ่งานเดี๋ยวนี้ ยัง
แน่นงานบุญแน่น
เออยังยังคันคันจะเอาแบบนี้ก็ต้องล่วงหน้า
ล่วงหน้าเลย
เป็นเดือนสองเดือน
เป็นเดือนเดือนเลย
เออเพราะว่าเฮ็ดแล้วต้องเอาใส่ตู้กระจกไว้อย่างเดียว
แมนค่ะ
ท่านไม่ได้ทำให้เอาไปทิ้งขว้างนะ ทำให้เก็บไว้จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่เพราะว่า ของพวกนี้ที่สิ่งที่เรานับถือ บูชาเนี่ย มันจะอยู่ได้นาน
เป็นใบสีทิพย์
เป็นบายศรีทิพย์ เพราะว่าออกมาจากจิตทิพย์กายทิพย์ของเราที่เราถ่ายทอด นี่นะครับ ก็จะมีคณะหมู่เพราะว่าต้องมาเตรียมเตรียมงานมือวันที่หกย่ามมื้อแลง แล้วก็วันที่เจ็ดเพิ่นก็สิได้ทำพิธีนะครับให้ให้ให้ทุกท่าน ได้เบิ่ง เพราะว่ามันเป็น เป็น งานที่ปราณีตมากนะครับงานที่ปราณีตมาก แล้วก็บารมีเกิดขึ้นแล้วก็ที่วัดโพกลางบ้านเกิ้งวัดหลวงปู่กุกุ นะครับเป็น เป็นพิธีบวงสรวงทุกๆปี นะครับบวงสรวงทุกๆปี เดี๋ยวจะพาไปดูท่านพระครู นะครับ ที่ท่าน เปิดงานแล้วก็เปิดองค์ท่าน วันพรุ่งนี้สวดตอนเย็นเดี๋ยวจะนำท่านไป รู้จัก กับพระครู เจ้าของ เจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาสวัดโพกลางบ้านเกิ้งนะครับ ใครอยากจะ อยากจะได้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ไหมหรือยังไงหรือผ่านทางไหน
ผ่านทางปู่
เออมาผ่านทางสนชัยก็ได้เด้อเดี๋ยวจะสื่อสารให้นะครับ ราคาราคาคำว่าราคาประเมินไม่ได้เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกแม่บายศรีนั้นใจดีอยู่แล้ว ขอให้มีปัจจัยทำ เพราะว่าทุกทุกทุกเกล็ดของพญานาคพญาครุฑเนี่ยก็ใช้เป็น แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พัน แบงค์ห้าสิบนะครับติดเกล็ดมันถึงจะกว่าจะหุ้มตัวองค์ท่านก็ ก็คงจะหลายบาท ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ติดไม่ได้เนาะ ปัจจัยเกล็ดไม่ครบก็ไม่ครบเนาะมันไม่สวย
โดยข้าน้อยแมนแมนแมน
เออ นี่นะครับ
ต้องเห็นท่านเห็ดจิต
แล้วก็งานนี้ไม่ต้องห่วง งานไม่ต้องห่วงไม่ใช่งานไม่ใช่งานเงิน เงินหมื่นเงินพัน นะครับงานใหญ่ก็ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับทุกท่านที่ต้องการก็ติดต่อได้นะครับใครได้ชม ชมคลิปนี้ก็แชร์ต่อๆกันไป นะครับส่งเสริมแม่บายศรีเปิดทรัพย์ให้กับ ตำหนักเทพทั้งหลาย นะครับสายเทพ ชั้นเทพชั้นพรหมทุกอย่างเราก็นับถือกันหมดนั่นแหละสิ่งไหนที่มันดี ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ นะครับ